สวัสดีครับตาเก่งล้อโตเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับล้อแท้ขอบสิบแปดนะ นะครับล้อชุดนี้เป็นงาน Lenso นะครับ Rtg สเปคล้อก็คือขอบสิบแปดนะครับกว้างเก้า ออฟเซ็ตยี่สิบนะครับ ใส่แล้วพอดีซุ้มอ่าใส่ เอส ยู วี ใส่ได้กระบะตัวสูงใส่ได้ นะครับ มาพร้อมยางนิตโตะญี่ปุ่นนะครับ ผลิต ปีสิบแปด นะครับ Made in Japan นะครับ ตรงกันเลยนะครับ มาร์คสีตรงกับจุ๊บนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ยางนิตโตะนะ นะครับ ล้อสภาพเดิมนะครับ อ่ะอันนี้วงที่หนึ่งนะครับ ลองดูอ่า สภาพดอกยางนะครับสวยมาก นะครับดอกยางหนานะครับยังใช้ได้อีกนาน อ่ะสันยังคมเลยนะครับเส้นสียังอยู่นะ นี่คือวงที่หนึ่งนะครับ อ่านี่วงที่สองนะครับ ล้อสวยสีเดิมนะครับวงที่สองก็ไม่มีเบียดนะครับแก้มสวย นะครับดอกยาง พอกันเลยนะครับ เหลี่ยมดอกยางยังอยู่นะครับ เส้นสียังอยู่ ครับอันนี้เป็นวงที่สาม นะครับลองดู ล้อสวยเหลือเกินไม่ลอกนะครับ มีเบียดนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นประเด็นเลยนะครับ อันนี้ตามการใช้งานเนาะไม่น่าเกลียดนะครับ ใส่ใช้ได้เลยปีสิบแปด แก้มยางสวยไม่มีเบียดนะครับ ดูสภาพดอกยาง สันยางคมทุกเส้นนะครับ อันนี้เป็นวงที่สี่ นะครับ ลองดูนะครับสภาพสวยวงที่สี่นี้ก็ไม่มีเบียดนะครับ แก้มสวย ดูสภาพยาง โอเคยางสวยทุกเส้นนะครับ ไม่มีกินข้างใดๆ นะครับมาร์คล้อแท้ยังอยู่นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับสวัสดีครับ